สวัสดีครับ วันนี้ EP ที่ 9 เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ เราจะพาลูกค้าไปดูไม้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นไม้อะไร สนประสานนิวซีแลนด์ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยว่าคุณภาพไม้ลักษณะไม้ใช้งานยังไงทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปเลยครับ นะครับสำหรับไม้สนประสานตัวนี้นะครับ เราเป็นไม้ที่นำมาจากไม้สนจากนิวซีแลนด์เลยนะครับ โดยเป็นการนำเศษชิ้นไม้มาต่อกันให้เป็นแผ่นนะครับ ลักษณะของไม้จะสลับกันตามเศษของไม้นะครับทำให้เกิดความสวยงามนะครับสนประสานของเราก็จะเป็นการต่อแบบฟันปลานะครับ หรือที่เรียกกันว่า finger joint นะครับ ซึ่งจะเป็นรอยฟันปลาเชื่อมกันอยู่ด้านบนไม้ให้เห็นนะครับ ตามลายนะครับ ตัวนี้ความหนาอยู่ที่ 16.8 มิลนะครับ ซึ่งเหมาะมากเลยสำหรับการนำไปใช้งาน พวกงาน top โต๊ะ top หรือตัวเก้าอี้ หรือที่ต้องการโชว์ลายไม้นะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ หรือสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานอื่นๆ ตามต้องการก็ได้เลยครับ ลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม้สนประสานนิวซีแลนด์ของเราสวยไหมครับ ถ้ายังไงสวยอุดหนุนพวกเราได้ตลอดเลยนะครับ แล้ว EP ถัดไปเราจะพาไปดูไม้ตัวไหน เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ